แม่ดูแล้วว่าเอ๊ะ ลูกบอกว่าลองทานดูว่าแม่เป็นน้ำในหูไม่เท่ากันนะบางทีอาจจะหายได้นะแม่เขาว่างั้นเนาะ แม่อายุตั้ง69 ปีแม่คิดว่ามันเป็นตามอายุหรือเปล่าก็บอกไม่ใช่หรอกแม่บางทีมันก็เป็นในตัวแม่นี่แหละลองทานดู ทีนี้แม่ก็เลยลองดูเพราะว่ามันทรมานมากค่ะเวลาเป็นทีมันต้องเข้าโรงพยาบาลเข้าที่ฉุกเฉินด้วยนะคะ เพราะว่า ทั้งอาเจียนจนไม่รู้จะยังไงแล้วจนเขาเรียกอะไรตะคริวกินหมดเหลือแต่หัวใจอ่ะมันเต้นอยู่เนี่ยน่ะ คือเอางี้ละกันมันจะตายให้ได้เลยแหละค่ะเวลามันเป็นมาน่ะ พอเสร็จแล้วก็เลยลองมาทานดูอาการมันเปลี่ยนค่ะอาการเปลี่ยนมากเลยคือหนึ่ง น้ำในหูที่มันเคยเป็นที่มันนอนตอนคืนนี่ก็โอ้จะพลิกทางไหนจะไปทางไหนมันก็จะคอยบ้านหมุนอ่ะมันจะเวียนหน้าบ้านจะพาหมุน ทรมานค่ะ ดึกดึกดื่นดื่นก็เป็นแต่พอตอนนี้มันหายไม่เป็นเลยตั้งแต่ทานชามาเนี่ยแล้วโรงพยาบาลก็ไม่ได้เข้าเมื่อก่อนเข้าบ่อยค่ะเข้าฉุกเฉินด้วยไม่ใช่เข้าธรรมดาถ้าไปธรรมดาคือจะไม่ไหวต้องฉุกเฉินเลยค่ะ พอทีนี้ เสร็จแล้วก็เลย การขับถ่ายทีเนี้ย พอหลังจากน้ำในหูมันดีขึ้นแล้วอะไรแล้วเนี่ยมาสังเกตดูตัวเองว่า เมื่อก่อนเราเคยเหมือนท้องมันจะอืดๆเราก็เลยแบบเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้ พอทานไปปุ๊บเนี่ยมันได้หลายอย่างเลยค่ะ ขับถ่ายเป็นปกติ6 โมงอ่ะ ตั้ง6 โมงถึง1 โมงเช้าเนี่ย7 โมงนี่จะ ถ่ายแล้วทุกวันทุกวันเลยจะต้องเป็นแบบนี้ พอ ถ่ายเสร็จ มาดูสังเกตดูว่าเอ๊ะ ทำไมท้องเรามันเหมือนไม่มี อะไรอยู่มันเหมือนว่างๆตื่นขึ้นมามันก็เบาเลยค่ะท้องตั้งแต่ทานชาตัวนี้ไป